การแตกหักของกลุ่ม Judgment Day กำลังจะมาถึง ฟินก็มีความแค้นของตัวเอง ขณะที่ damian priest ก็มีกระเป๋า Money in the Bank เรื่องราวเป็นอย่างไรคลิปนี้เรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับผมโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็จะกลับมาในบรรยากาศของศึก Raw เนาะโดยจะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะครับของศึก Raw ซึ่งเป็นเรื่องราวการแตกหักรอยร้าวที่มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับของกลุ่ม Judgment Day นะเรื่องราวระหว่าง FinnBalor damian priest อะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราก็ว่ากันในคลิปนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คิดว่า Judgment Day จะแตกเร็วๆนี้หรือเปล่า คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่าง แล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในศึก Money in the Bank นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าก็เป็นแมตช์สำคัญเนาะที่ FinnBalor นะครับอยากที่จะล้างแค้น 7 ปีของตัวเองในการเจอกับ SethRollins นะทางฝั่งของฟินเนี่ยถือว่าวางแผนมาดีมากนะพูดกันตามตรงก็จริงๆก็คือว่าง่ายๆคือลอบทำร้ายมาตลอดเนาะจะเห็นว่าในภาพเซตก็กลุ่มซี่โครงถูกไหมนั่นคือจุดสำคัญที่ FinnBalor หวังว่าจะทำลาย SethRollins ได้ แต่ถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ยในแมตช์คุณก็จะเห็นว่าระหว่างฟินกับเซตเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเซตที่บาดเจ็บซี่โครงถูกไหมก็ยังพยายามเอาตัวรอดมาได้ แต่โมเมนตัมมันเปลี่ยนในตอนที่ damian priest ผู้ชนะกระเป๋า Money the Bank ถือกระเป๋าเดินออกมาทำให้ทางด้านของเซตก็เลยหันไปสนใจฝั่งนู้นถูกไหมครับหันไปสนใจฝั่งของ damian priest สุดท้ายฟินก็พลิกเกมกลับมาจนกระทั่งเกือบจะได้ใส่ coup de grâce ถ้าไม่ตาย แต่อยู่ดีๆ damian priest ทำท่าจะใช้กระเป๋ากำลังจะวิ่งเข้าหาไอ้ฟินหันไปหาเสร็จปั๊บเซตก็เลยจัดการและ Seth Rollins ก็สามารถชนะ FinnBalor ไปได้ในท้ายที่สุด ซึ่งเอาผู้ว่าตามตรงนะไม่ว่าจะมองในมุมไหนเนี่ยตามเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าฟินก็ไม่ได้ดูเก่งจากทุกมุมนะ คือแบบว่าในแมตช์ก็แบบอ่ะขนาดเตรียมมาดีแล้วแต่เซตก็ยังดีกว่า หรือว่าแบบไอ้ที่เกือบชนะก็เพราะว่า damian priest มาเกือบใช้คำว่า interfere หน่อยๆแต่ไม่เชิงว่าเพราะมันไม่ได้เข้าไปอัดตรงๆนะแค่ว่ามายืนข้างเวทีแล้วก็เซตก็เข้าไปใช่ไหมมีการเผชิญหน้ากันอะไรแบบนี้ นะครับเรื่องราวมันก็ประมาณนี้ ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดปัญหานะระหว่างทั้งฝั่งของฟิน แบเลอร์แล้วก็ damian priest ที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับในช่วงตอนจบของ Money the Bank หลังจบแมตช์เนาะก็มีการพูดคุยกันทะเลาะกันนะฟินก็บอกว่าถ้าไม่มายุ่งเนี่ยถ้าไม่ได้ขยับตอนนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นเขาที่เป็นแชมป์ไปแล้ว ขณะที่ทางฝั่งของ damian priest เนี่ย ก็เชื่อว่าเขาก็มีโอกาสจะใช้กระเป๋าจริงเหมือนกันนู่นนี่นั่นมากมายนะประมาณนี้เรื่องราวของระหว่างกลุ่ม Judgment Day ในศึก Money the Bank จบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ มาอยู่ในศึก Raw กันบ้างนะครับ ในศึก Raw เนี่ยเอาจริงแล้วก็มีอะไรแปลกๆ แต่ก็เดี๋ยวจริงๆก็วิจารณ์พูดหน่อยก็ได้ เพราะว่าจริงๆเนี่ย Seth Rollins ออกมาพูดถึงสรุปเรื่องราวต่างๆแหละใน Money the Bank ว่าโอ้มันดีมากใช่ไหมเจได้แชมป์ไม่ใช่เจได้แชมป์เจอูโซกดโรมันเรน ครั้งแรกในรอบเท่าไหร่ไม่รู้ใช่ไหมแล้วก็ผู้ชนะกระเป๋าเสียดายไม่ใช่เบกกี้แต่เป็นอีโอก็ดีเหมือนกันส่งเสียงเชียร์หน่อยหรือว่า damian priest ก็ได้กระเป๋าอะไรอย่างนี้ แต่เรากำลังจะเดินทางสู่เส้นทางสู่ศึกซัมเมอร์สแลม พอพูดเสร็จปั๊บอยู่ดีๆโคดี้โรดก็ออกมา ซึ่งเหมือนทำท่าคลับคล้ายคลับคลาว่าอยากจะชิงแชมป์ สุดท้ายก็ไม่ได้ชิงอยู่แล้วเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเส้นทางต่อไปของโคดี้เนี่ยก็คือในศึกซัมเมอร์สแลมกับบร็อกเลสเนอร์ซึ่งก็เป็นบร็อกก็ออกเปิดตัวออกมาต่อเลยแล้วก็มาซัดกันแล้วก็แยกเนื้อเรื่องกันไปก็เป็นเนื้อเรื่องระหว่างบร็อกกับโคดี้โรสนะครับทีเนี้ยกลับมาที่เซตต่อเซตกำลังจะพูดต่อ กลายเป็นว่า Judgment Day ก็ขึ้นมานะครับแต่ที่แปลกไปก็คือว่ากลุ่ม Judgment Day ในคราวนี้เนี่ยไม่ได้มี FinnBalor มาด้วย ไอเซตก็ถามเลยถามว่าอ้าวฟินไปไหนละจ้าโอ้นู่นนี่นั่นฝั่ง Judgment Day เนี่ยรีอาหรือว่า Damian Priest ก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งแล้วเพราะว่าฟินเนี่ยความจริงแล้วสบายดีและไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาวุ่นวายนะฮะสิ่งที่ต้องกังวลก็คือว่าเซตต้องระวังกระเป๋า Money the Bank ให้ดี เพราะยังไงเดี๋ยวพรีสเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมาท้าชิงแชมป์ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ บางทีอาจจะเป็นใน Raw เลยก็ได้ นะ ตามนี้นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนจาก Señor Money in the Bank เป็นแชมเปี้ยนก็คือจะเปลี่ยนจาก Mister Money in the Bank เป็นแชมเปี้ยนนั่นเองนะฮะ ตามนั้นแล้วก็พูดว่าเนี่ยไม่แน่คืนนี้อาจจะโดนอาจจะคนข้างๆฉันก่อนก็ได้ซึ่งก็หมายถึงโดมินิกนะครับนะแล้วก็คือ ในศึก Raw เนี่ยรีอาเนี่ยมีคิวอยู่แล้วพรีสก็มีคิวปล้ำอยู่แล้วเหลือแค่โดมินิกที่ยังไม่มีแมตช์ปล้ำเนาะเพราะว่าพรีสเดี๋ยวเจอกับนากามูระต่อใช่ไหมแล้วก็รีอาป้องกันแชมป์โลกกับทางด้านของนาตาเลียเนาะในศึก Raw ศึกเดียวกันนี่แหละ ก็เลยท้า ให้โดมินิกเจอกับเซตนะครับเซตก็แบบตลกอะเพราะว่า อ่อนน่ะเจอตัวอ่อนน่ะก็แบบก็ได้ถามแฟนๆนิดนึงทำเป็นเล่นกับแฟนๆอะไรอย่างงี้นะโอเคเจอหน่อยเจอหน่อยอะไรอย่างงี้สุดท้ายก็ได้คู่เอกของ Raw ก็เป็นเซตเจอกับโดมินิกมิสเตริโอนั่นเอง นะครับทีเนี้ยฝั่งของ Judgment Day อย่างที่บอกเนาะว่าก็เป็นไปตามคิวนะทางฝั่งของ Priest ก็ชนะนากามูระไปได้ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเป็นปกติด้วย South Heaven ขณะที่ทางด้านของเรียริปลีย์ก็สามารถป้องกันแชมป์กับนาตาเลียได้ ทีนี้มาสู่คู่เอกนะครับระหว่างเซท โรลินกับโดมินิกมิสเตริโอผมก็ต้องบอกว่าโครงสร้างการวางนู่นมันก็คล้ายๆกับแมตช์ที่โดมินิกเจอกับโคดี้โรสนะ เหมือนกันเลยก็คือไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็หลักๆก็คือว่า โดมินิกก็จะต้องมีคนช่วยก็คือรีอาหรือว่าพรีสด้วยเนาะข้างเวที เพราะว่าไอ้แมตช์เจอโดมินิกเจอโคดี้ใน Money in the Bank ที่ผมบอกเลยว่าแม่ง ไร้แก่นสารมากนะเนื้อเรื่องอะไรไม่ได้เล่าก็แบบอัดไปเรื่อยแล้วก็เดี๋ยวก็มีตัวข้างเวทีมาแบบอีอะอีอะดึงขาบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ก็ทำให้เสียสมาธิกันไปแต่ทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ point ก็คือไม่ใช่แมตช์สุดท้ายแล้วนะไม่ใช่แมตช์เป็นหลังแมตช์ นะครับ ฝั่งของ damian priest เนี่ยเข้ามาอัด SethRollins เนาะแล้วก็ทำให้แมตช์เนี่ยจบ DQ นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยพรีสก็เลยอัดต่อเนื่องแล้วเตรียมจะใส่ Razor's Edge และนะแต่เซตแก้ได้แล้วก็โดมินิกมาช่วย นะครับโดมินิกมาช่วยอัดเซตด้วย จากนั้นเนี่ยโดมินิกยื่นกระเป๋าให้กับ ทางด้านของ damian priest ว่าใช้กระเป๋าเลยลุยเลยจัดการเล่นงานเลยเอาแชมป์มาให้ได้อะไรอย่างนี้นะก็พวกเดียวกันเนาะก็แบบก็คงจะพยายามช่วยกันอะไรแบบนี้ แต่กลายเป็นว่าหลังจากที่ยื่นกระเป๋าให้เรียบร้อยนะทางฝั่งของฟินเนี่ยขึ้นมาผลักเซตไปอัด damian priest ด้วงเวทีแล้วฟินก็อัดเซตเต็มที่เลยอัดเต็มเหนียวเลยแล้วก็เตรียมที่จะใส่ Coup de Grâce ทีเนี้ย ไอ้ฝั่งพรีสเนี่ยมันก็ไปหงุดหงิดด้วยใช่ไหมมันก็มาทะเลาะกันยืนทะเลาะกันข้างเวทีทะเลาะกันไปทะเลาะกันมานะแล้วก็ฝั่งของโดมินิกเนี่ยก็พยายามมาห้ามบอกเนี่ยต้องไอ้นี่ก่อนต้องจัดการเซตก่อนอะไรอย่างนี้โดมินิกกลายเป็นคนที่มีสมาธิและมีสติอยู่คนเดียวรู้ว่าเดี๋ยวเซตมันจะหนีแน่ถ้ามัวมาทะเลาะกันแบบนี้ก็เลยหันไปเล่นงานเซตแต่ว่าเซตรู้ทันเซตก็จับโดมินิกใส่ Pedigree และเซตก็หนีไปแต่ความตึงเครียดระหว่างสองฝั่งก็คือ damian priest เนี่ยที่ถือกระเป๋า Money the Bank แล้วก็ฟิน Balor ที่มีความแค้น7ปีกับเซตเนี่ยมันก็ยังคงอยู่เนาะแล้วก็น่าคาดว่าจะเป็นเรื่องไม่แน่อาจจะเป็นฟินเซตรอบ3ก็ได้นะหรือไม่แน่อาจจะเป็น3เจ้าหรืออะไรทำนองเนี้ยเพราะว่าเรื่องระหว่าง Judgment Day กับ Seth Rollins ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบแล้วก็ความตึงเครียดภายในกลุ่ม Judgment Day ดูจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเหมือนที่บอกว่า point สำคัญก็คือว่า ฟิน แบเลอร์ไม่ต้องการให้ใครมา เรียกว่าขวางทางในการแก้แค้นของเขา7ปีที่เขามีระหว่างเขากับเซต ถูกไหมฮะ และใน Money in the Bank มันยังไม่จบเพราะว่าพรีสมาเกี่ยวนี่แหละมันก็เลยยังไม่จบนะครับฟินก็เลยมาพยายามมาเอาคืนนู่นนั่นอยู่เรื่อย แล้วเขาก็ยกประเด็นที่ว่าถ้าพรีสเนี่ยไม่มายุ่งเนี่ยเขาก็คงเป็นแชมป์ไปแล้ว แต่เหมือนที่ผมเล่าเมื่อกี้เนาะมันก็อาจจะมีจริงครึ่งไม่จริงครึ่งด้วยความเป็น heel นะเป็นฝ่ายอธรรมนะ มันก็จะมีความเห็นแก่ตัวประมาณนึงเนาะในเนื้อเรื่องเพราะว่าถ้าพูดตามความเป็นจริงในแมตช์นั้นฟินก็สู้เกือบไม่ได้ถ้าพรีสไม่ออกมาฟินก็น่าจะแพ้อยู่ดีนะครับแค่แพ้ในรูปแบบที่มันต่างกันออกไป นะฮะ ขณะเดียวกันฝั่งของ damian priest เนี่ยก็พยายามยกประเด็นที่ว่าเขาเนี่ยมีกระเป๋า Money the Bank เขาเนี่ยไม่แคร์ความแค้นอะไรความแค้นโอ้โหต่างๆนานาของฟินหรอก อย่ามาทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของฟินคนเดียวเพราะว่าไอ้คราวนี้ถ้าเราได้แชมป์เนี่ยมันคือเรื่องของพวกเรา Judgment Day อันนี้ผมจับจากที่เขาทะเลาะกันเนาะอาจจะไม่ได้ออกไมค์อะไรก็แต่มันยืนทะเลาะกันนะ2 รอบ 3 รอบอะตอนท้ายตอนก่อนจบศึก Raw อะไรเงี้ยมันก็ออกมาเรื่องราวประมาณนี้ความตึงเครียดมีมากขึ้นภายในและผมเชื่อว่าอาทิตย์ต่อๆไปก็คงจะยังย้ำเรื่องนี้ต่อนะฮะ Seth Rollins ก็คงจะต้องระแวดระวังนะ ฝั่ง Judgment Day แล้วก็ระวังการโดนใช้กระเป๋าต่อไปแล้วก็ติดตามกันต่อว่าเป็นอย่างไรนะเส้นทางสู่ SummerSlam เริ่มขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงแมตช์ จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะ match card ต่างๆนะเริ่มมีการจับคู่กันบ้างแล้วหลายๆคู่เนาะเราไล่ไปใช่ไหมว่าจะเป็นโรมันกับเจคงเกิดขึ้นแหละใช่ไหมบร็อกเลสเนอร์โคดี้โรสถ้าอันนี้ก็อาจจะเป็น เซตกับฟินรอบ3หรือเปล่าใช่ไหมหรือว่าจะเป็นโลแกนพอลริโคเช่ที่อาจจะที่ดูจะเตรียมจะเผชิญหน้ากันสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเป็นยังไงก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้โดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำต้องขอลาไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ